มา มา มาให้พี่คนนี้บ้างสิข้าวป้าง พี่คนนี้ไม่ได้กินเลย เออ เนี่ย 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 เนี่ยแหละพี่ร้องไห้ โอเค นี่เอามาให้อีกได้อันเดียวเอง ให้อีก พี่ได้อันเดียวเองเนี่ย
เนี่ย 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 ข้าวป้างไม่ให้พี่เขานะ
เออ ให้อีกสิคะ ให้อีก ให้อีก
ให้อีก ให้อีก
ดีมาก เออ
ได้กินได้ เดียว
ถามพี่ช้างสิ อร่อยไหมคะ อย่างเงี้ย
อร่อย จริงๆ
เออ
นู้นบ้างครับ
แบ่งบ้างเลยลูก
ให้พี่นู้นบ้าง
ให้พี่อีกตัวหนึ่งบ้าง
นู้น ฝั่งนู้นบ้าง นั่นน่ะ ฝั่งนู้นบ้าง นู้น
อื้อหือ
เดี๋ยวอีกตะกร้าหนึ่ง เออ เข้าไปตะกร้า